ก็ก่อนจะไปรายงานนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับทิโซนาฬิกาผู้จับเวลาหลักอย่างเป็นทางการของ MotoGP แล้วก็ World Superbike นะครับ ขอบคุณรถจักรยานยนต์ Yamaha ครับแล้วก็ขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda ครับอ้าวไปครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสปรินต์ครับไปสรุปเหตุการณ์แล้วก็ดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกันหน่อยนึงครับไปเลยครับ นี่ครับรอบสปรินต์ สนามที่สี่ของฤดูกาลนี้ครับที่เซอร์กิโตเดเฮเรสอังเคลนีเอโตในประเทศสเปนครับ สนามนี้มีความหมายอย่างยิ่งครับเพราะว่า พอเข้าสู่โซนยุโรปแล้วก็ที่เคเรสเนี่ยเป็นสนามที่ ใช้ทดสอบแล้วก็เป็น base ของหลายๆทีมนะครับดังนั้นเนี่ยหลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่าที่นี่แหละนะครับทุกคนจะแสดงศักยภาพออกมาอย่างแท้จริงนะครับให้ได้เห็นกัน Partly cloud ครับก็คือมีเมฆมากครับกับการแข่งขันที่นี่ครับแล้วก็อุณหภูมิผิว track เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้นเองครับอุณหภูมิภาคพื้น ยี่สิบ องศานะครับก็เลยทำให้ตัว track เองถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนแห้งไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าฝนเมื่อเช้าไปจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยฝนมันตกหนักมากจริงๆตกต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับทำให้มัน track มันอมความชื้นไว้ค่อนข้างนาน ตัวเลือกยางครับมาดูกันหน่อยหนึ่ง สนามนี้มิชลินครับยางหน้า soft medium hard ครับยางหลังให้ soft กับ medium ครับเป็น asymmetric แก้มยางฝั่งขวาจะแข็งกว่านะครับ แล้วก็ นี่ครับยาง slick ก็เขาแสดงให้เห็นนะครับว่าทำไมถึงเป็น asymmetric ที่ยางหลังนะครับเพราะว่ามีโค้งขวามากถึงแปดโค้งแล้วก็โค้งซ้ายมีห้าโค้งครับ นี่เป็นยางฝนครับที่ให้มาแต่ว่าในการแข่งขันไม่ได้ใช้นะครับ เอาละครับในแถวหน้าครับ มาร์คมาเกสมาโกเบเซคีแล้วก็ฮอกเก้มาตินครับเลือกใช้ยาง medium soft medium soft แล้วก็ medium soft เหมือนกันทั้งสามคนเลยครับรถแข่งดูคาติทั้งสามคันครับ จี พี ยี่สิบสาม ในสอง สอง grid แรกแล้วก็ จี พี ยี่สิบสี่ นะครับใน grid ที่สามมาไล่ดู grid หน่อยครับ มาร์คเจ้าของ pole ครับข้างๆเป็นมาโกเบเซกี้แล้วก็ตัวของฮอกเก้มาตินครับ grid ที่สาม grid ที่สี่เป็นแบรดบินเดอร์ครับ grid ที่ห้าฟาโบดิจิอันนันโตนิโอนะครับ grid ที่หกอเล็กมาเกส grid ที่เจ็ดครับฟรานเชสโกเมดายาแปดเป็นแฟรงกี้มอนเวลลี่ครับ grid ที่เก้าเอเนียบาซินินีสิบเป็นเปโดคอสตาครับสิบเอ็ดมาริเบียเลสแล้วก็สิบสองอาเลสเอสปาการโรครับสองคู่หูจากอาปิเลียอยู่ตรงนี้ครับ grid ที่สิบสามครับโยฮันซาโก้ครับก็ถือว่าเป็น grid ที่ดีที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็น grid ที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาของ Honda ด้วย สิบสี่เป็นมิเกลเรราครับสิบห้าแจ็คมิลเลอร์สิบหกเป็นแดนนี่เปโดซ่าครับ grid ที่สิบเจ็ดราอูเฟรนเดสต่อด้วยออกุสโตเฟรนเดสใน grid ที่สิบแปดนะครับ grid ที่สิบเก้าครับลงมา bid wild card ครับนั่นก็คือเซฟานแบรโดยี่สิบเป็นโจอันเมียครับ ยี่สิบเอ็ด ลอเรนโซ ซาบาโดรี ยี่สิบสอง ลูก้า มารินีครับ ยี่สิบสาม ฟาบิโอ ควาตราโร ยี่สิบสี่ ทากะ นาคามิครับ แล้วก็ grid ที่ ยี่สิบห้า เป็นอเล็กซ์รินครับ ยามาฮ่าออกสตาร์ทใน grid ที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้า ครับ เหนื่อยหน่อยครับ ช่วง warm up ครับออกมา เข้ามาประจำ grid กันครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นการแข่งขัน และพอเริ่มออกมาครับ เป็นฮอเก้มาตินที่พุ่งขึ้นมานำได้ก่อนครับ จังหวะของแบรดบินเดอร์เนี่ยทำลายจังหวะของมาร์คมาเกสได้พอสมควรครับทำให้มาร์คเนี่ยต้องยอมยกคันเร่งแล้วก็ตกลงไปอยู่อันดับสาม ในรอบแรกที่ล้มลงไปก่อนคนแรกก็คืออเลส เอสปาการโรครับ แล้วก็ต่อมาครับแจ็คมิลเลอร์ที่โค้งสิบสามครับ รอบแรกเก็บไปสองคันแล้วครับอ่ารอบสองนะครับ รอบสองเนี่ยเป็นแจ็คมิลเลอร์ที่ล้มครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้ครับ จังหวะที่มาร์คมาเกสสอดในครับแซงผ่านแบรดบินเดอร์ขึ้นมา อยู่ในอันดับที่สอง นี่ครับแบรดจะเอาคืนครับแต่ทะลุครับ พอทะลุเสร็จปุ๊บเสียอันดับไปหลายเลยครับ เพราะว่าโดนน้องชายครับอเล็กมาเกสทิ่มเข้ามาครับพอทิ่มเข้ามาปุ๊บกลับมาไม่ได้ครับแบรด มาร์คมาเกสพอโดนทิ่มครับก็สอดในกลับขึ้นไป จังหวะนี้ครับในรอบที่สามเปโก้บัญญาย่าครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆคือเปโก้เองก็พยายามที่จะเอาตัวรอดจากความชุลมุนในช่วงแรกมาให้ได้ครับเพราะการแข่งขันสปรินท์ที่เคเรสเนี่ยนักแข่งช่วงชิงจังหวะกันน่าดูครับ เปโก้ล้มลงไปครับแล้วก็ทำให้สถานการณ์ของเขาเสียหายพอสมควรที่โค้งหนึ่ง จังหวะนี้ครับเปโก้จุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากการที่มาโก้เบเซคีนั้นเสียบในเข้ามาแล้วทะลุออกไปครับ พอทะลุเบเซคีจะกลับมาเร็วเกินไปอ่ะนะครับแล้วจังหวะที่เปโก้ พลิกแล้วก็จะเข้าลายครับแล้วด้านในมี เค ที เอ็ม อีกคันหนึ่งครับเป็นแบรดครับ ทิ่มเข้าไปครับ สุดท้ายครับ กลายเป็นพี่เบิร์ดก็คือไม่มีทางหนีได้เลยครับสำหรับตัวของฟรานเชสโกบัญญาย่าครับล้มไปครับ จริงๆน่าเสียดายเพราะว่าเปโก้เองก็ทำลายในรอบซ้อมมาได้ดีนะครับ และในรอบต่อมาครับนักแข่งของ วี อาร์ สี่สิบหก ล้มไปอีกคนหนึ่งครับฟาบิโอ ดิจีอันดันโตนิโอที่โค้งสิบสาม โค้งสิบสามเป็นโค้งความเร็วช้าแล้วก็นักแข่งพลาดล้มกันหลายคนครับ โหเดินคอตกกลับมาที่ pit เลยครับเปโก้บัญญาย่าครับ หลายคนโดนเตือน track limit ครับรวมไปถึงคนนี้ก็คือเปโด อคอสตา เปโด อคอสตาขี่แบบมานิ่มนวลนะครับแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาไม่ได้ผลีผลามอะไรเลยครับอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจใน race นี้คือฟาบิโอ ควาตาโรครับสตาร์ทจาก grid ที่ ยี่สิบสาม พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเอ็ด ในรอบแรกนะครับแล้วพอผ่านไป ห้า รอบเขาไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้า ลงไปอีกคันหนึ่งครับลอเรนโซ ซาบาโดรีครับ wild card ของอพิเลีย นี่ครับมาตินยังเป็นผู้นำอยู่นะมาร์คมาเกสก็พยายามไล่ตามไปเรื่อยๆครับ แล้วพอเข้าสู่ครึ่งทางของการแข่งขัน sprint ครับหกรอบ มาร์คมาเกสเริ่ม push ครับบวกความเร็วขึ้นมา จังหวะนี้คือจังหวะที่พุ่งขึ้นมาครับแต่ตัดมาดูตรงนี้ก่อนอเล็กซ์รินพลาดล้มไปที่โค้งสิบสามครับสิบสามอีกแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าไถครับ กริปหน้าไม่เกาะ ล้มขวางหน้าของออกุโซเฟรนันเดสครับ และจังหวะนี้น่าสนใจนะครับการพลาดล้มสามคันในโค้งเดียวครับ ประกอบกับจังหวะที่มาร์คมาเกสขยับขึ้นมาเป็นผู้นำพอดีตรงนี้มีแบรดบินเดอร์ล้มครับมีอเล็กมาเกสแล้วก็เอเนียบาสเซนินีครับ ล้มโค้งเดียวกันเลยอะนะครับแล้วสังเกตว่าทั้งสามคันไม่ได้มีใครสัมผัสกันเลยนะครับล้มเองทั้งสามคัน นี่ครับอเล็กมาเกส แบรดบินเดอร์ครับ แล้วก็เอเนียบาสเตนินีครับ ฝุ่นตลบเลยครับโค้งนี้ โอ้แล้วดูคุณพ่อครับ จังหวะของมาร์คมาเกสที่พลาดล้มไปครับจุดนี้ครับ เนี่ยพอย้อนกลับมาดูมันจะมีพื้นที่บางส่วนที่เป็นสีดำเห็นไหมฮะท่านผู้ชม นั่นแหละครับจุดที่ track มันชื้นอยู่อพิเลียก็ ลุ้นอยู่ครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วมาริกเบียเลสเองก็ไม่รอดครับแล้วฟาโบกาตาโร่ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามได้ครับ ถือว่าขยับขึ้นมาได้ดีมาร์คมาเกสถึงแม้ว่ารถแข่งจะล้มครับก็ยังเอารถแข่งลุกขึ้นมาลุยต่อได้ และก็มีจังหวะที่เป็นปัญหากับโจอันเมียครับจังหวะที่จะแซงแต่ โจอันเมีย เอียงตัวเข้าโค้งอยู่ครับพุ่งเข้ามาชนเลยครับมาร์ค แล้วก็โดนปรับหนึ่งอันดับครับมาร์คมาเกสที่โค้งสิบสามโจอันเมียหันไปมองนี่อะไรอะตะคุ่มตะคุ่มมาแซง แถมชนอีกต่างหาก นี่ครับมาร์คมาเกสโดน drop position เป็นหนึ่งอันดับ ช่วงท้ายกลุ่มนี้มันครับฟาบิโอกาตาโร่ลุ้นตำแหน่งบนโพเดียมจะเอาเหรียญทองแดงแรกในปีนี้ให้ได้ครับ มีแดนนี่เปโดซ่านักบิด wild card ของทีมไล่ตามอยู่ รวมไปถึงโยฮันซาโก้แล้วก็แฟรงกี้มอร์เบลลี่ครับ ชิงอันดับสามกัน รอบสุดท้ายเลยครับสุดท้ายแล้วกวาตาราโร่ก็เข้าเส้นชัยอันดับที่สามได้ครับและนี่คือจังหวะล้มของโยฮันซาโก้ครับ แฟรงกี้มอร์บิลลี่ครับ จบการแข่งขันในอันดับที่ห้าขณะที่ teammate ของเขาก็คือฮอเก้มาตินนั้นคว้าชัยชนะไปครองครับสนามนี้ถือว่าขี่ได้นิ่งแล้วก็ทำการบ้านมาดีจริงๆครับ นี่ครับกวาตาโร่มาแสดงความยินดีกับทางด้านของฮอเก้มาตินครับ แล้วพอจบแบบนี้เนี่ยคะแนนสะสมของมาตินพุ่งขึ้นไปเก้าสิบสองเลยครับ และอีกคนที่น่าสนใจคือเปโดอาคอสตาครับท่านผู้ชม พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับสองบนคะแนนสะสมครับมีหกสิบสามคะแนนแซงหน้าทั้งบาสเซนีแล้วก็มาริเบียเลสขึ้นมา นี่ครับกลับเข้ามา กวาโรก็ได้เฮแล้วครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วกวาโรเองก็ไม่รอดครับโดนบวกแปดวินาทีจากการที่ใช้แรงดันลมยางต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเมื่อจบการแข่งขันแล้ว ฝ่ายเทคนิคของ MotoGP ได้ไปตรวจครับมาสรุปผลการแข่งขันหน่อยครับฮอร์เก้มาตินชนะไปครับได้สิบสองแต้มครับเปโดรคอสตาจบอันดับสองได้ไปเก้าแต้ม ฟาบิโอ กวาตาโรครับจบอันดับที่สามก็จริงครับ ตามอยู่เจ็ดวินาทีครับโดนบวกไปอีกแปดวิก็จะเป็นสิบห้าวินาทีครับถ้าดูจากตรงนี้ สิบห้าจุดศูนย์ ครับ ก็จะไปแทนที่ในอันดับห้าครับก็คือแฟรงกี้โมลี่ครับแล้วก็ขยับเอาแดเนียลเปโดซ่านั้นขึ้นมาจบการแข่งขันอันดับที่สามครับได้เหรียญทองแดงไปครับแฟรงกี้โมลี่ขึ้นมาจบอันดับสี่ครับควาตาโรจบอันดับห้าอันดับที่หกก็เป็นทางด้านของราอูลเฟรนเดสครับ อันดับที่เจ็ดมาร์คมาเกสครับนี่ขนาดล้มนะ ยังไล่ตามขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ครับอันดับที่แปดเป็นออกุสโตเฟรนเดสครับอันดับเก้ามิเกลเรราอันดับที่สิบครับก็เป็นทางด้านของ โจอันเมียครับ ขณะที่อันดับที่สิบเอ็ดทากานาคามิครับอันดับที่สิบสองโยฮันซาโก้ครับล้มแต่ก็ลุกขึ้นมาจบสิบสองได้ สิบสามเป็นฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอครับสิบสี่แจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่สิบห้าเป็นของอเล็กซ์วินสิบหกลอเซเลนโซ ซาบาโดรีครับและก็ที่ไม่จบการแข่งขันไปครับมีลูก้ามารินีเซฟรานแบรโดนะครับมาริกเบียเลสอเล็กมาเกสนะครับ รวมไปถึงโอ้โหหลายคนเลยอ่ะ ก็มาไล่ดูใหม่นะแบรโดมาริกเบียเลสมารินีนะครับอเล็กมาเกสแบดบินเดอร์บาสเตนินีเบเซกี้ครับ เอ่อฟรานเชสโกบัญญายาแล้วก็อเลสเอสปาการโรครับ นี่ครับ คะแนนสะสมครับหลังจากที่ผ่านการแข่งขันในรอบ sprint ครับก็ ฮอเก้มาตินนำโด่งเลยครับเก้าสิบสองคะแนน ตามด้วยเปโดรคอสตาครับตามยี่สิบเก้าแต้ม อันดับที่สามบาสเซนินี่ครับอันดับที่สี่มาริกเบียเลสอันดับห้าฟรานเชสโกบัญญายาครับ อันดับที่หกแบรดบินเดอร์ครับเจ็ดเป็นมาร์คมาเกสแปดอเลสเอสปาการโรนะครับอันดับที่เก้าเป็นฟาบิโอกาตาโรสิบเป็นฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอนะครับอันดับที่สิบเอ็ดแจ็คมิลเลอร์ครับ สิบสองมาโกเบเซคีสิบสามอเล็กมาเกสครับสิบสี่มิเกลเรราแล้วก็ตามด้วย teammate ก็คือราอูลเฟรนเดสนะครับ กลุ่มหลังก็มีออกุสโตเฟรนเดสในอันดับที่สิบหกครับจวนเมียสิบเจ็ด เปโดซ่าสิบแปดนะครับลงสนามนี้ก็มีหกแต้มแล้ว นะครับจริงๆแล้วต้องต้องมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่า คะแนนตรงนี้เป็นคะแนนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับอันดับที่ไล่ลงมาครับก็มีมอร์บิเดลลี่สิบเก้านะครับ ซาโก้ยี่สิบอเล็กซ์วินยี่สิบเอ็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยทากานาคามิยี่สิบส สอง คะแนนสะสมประเภทผู้ผลิตครับดูคาตินำอยู่ครับมีหนึ่งร้อยแปดตามด้วย เค ที เอ็ม ครับแล้วก็ Aprilia Yamaha ยี่สิบหก แล้วก็ Honda ลังท้ายครับอันดับห้ามีแปดคะแนน ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เค ที เอ็ม ดูเหมือนจะขึ้นมาต่อกรกับดูคาติได้ค่อนข้างน่ากลัวจากการขี่ของเปโด อคอสตา คะแนนสะสมประเภททีมแชมเปี้ยนชิพครับดูคาติทีมโรงงานครับมีหนึ่งร้อยเก้าคะแนนจากผลงานของ ฟรานเชสโก บาญายาแล้วก็เอเนีย บาเซนีครับอันดับที่สอง พรีมาพามักเรซิ่งครับมาตินแล้วก็มอร์เดลลี่อันดับที่สามอพิเลียครับ บี อาร์ เอส กับอเลส เอสเปโรครับอันดับที่สี่เป็น Red Bull Gas Gas Tech ทัวร์นะครับอันดับที่ห้า Red Bull เค ที เอ็ม Factory Racing ครับแล้วก็ไล่ลงไปมี Gresini มี วี อาร์ สี่สิบหก นะครับ Monster Energy Yamaha MotoGP นะครับ Trackhouse Racing นะครับรวมไปถึง Repsol Honda Team อยู่อันดับที่สิบนี่ครับ คะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระครับฮอเก้มาตินนำครับตามด้วยคอสตามาร์คมาเกสดิจิอันนันโตนิโอเบเซคีอเล็กมาเกสนะครับก็ไล่กันไปตรงนี้นะครับ ช่วงแรกอาจจะยังบอกอะไรมากไม่ได้แต่ก็ชัดเจนนะครับเรื่องสถานการณ์ฮอเก้มาตินนั้นดำ คะแนนสะสมประเภททีมอิสระครับ Independent Team ก็ มอร์เดลลี่นะครับก็ช่วยกันเก็บคะแนนสะสมนะครับให้กับ Pramac Racing นั้นไล่ขึ้นมามีหนึ่งร้อยสิบหกคะแนนเป็นจ่าฝูงนะครับร่วมกันกับฮอเก้มาติน อันดับที่สองเป็นทางด้านของ Red Bull Gas Gas Tech ทวนะครับอันดับที่สามเป็น Gresini ครับ นั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของการแข่งขันในรอบสปรินต์ครับก็ถือว่า จบลงไปด้วยความ โกลาหลแล้วก็ทำให้ได้เห็นว่าการแข่งขันในทิโซสปรินต์ใน race นี้เนี่ยถือว่ามีความพลิกผันแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะจริงๆนะครับ